สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับนมที่ลูกช้างป่าน้องกันยา หลังจากมีแฟนคลับถามเข้ามากันหลายท่านว่าน้องดื่มนมอะไรแบบไหน วันนี้ก็จะพาไปแนะนำให้รู้จักกับนมที่น้องดื่มกันนะครับ เป็นนม e n f a l e x A+ Pro 1 สำหรับเด็กแรกเกิดถึง 1 ปีนะครับ ที่มาพร้อมกับวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตช่วยเสริมสร้างพัฒนาการที่ดี เป็นนมผงดัดแปลงเหมาะสำหรับเด็ก ซึ่งนมชนิดนี้ตั้งแต่ชบาแก้วมาจนถึงน้องกันยา ทั้งสองตัวก็ดื่มนมชนิดนี้เหมือนกัน ซึ่งก็มีจำหน่ายอยู่ร้านค้าทั่วไป แต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับสำหรับนมชนิดนี้ที่เอามาให้ลูกช้างตัวน้อยๆได้ดื่มเวลาน้องเขาหิว